คือ บุคคลสำคัญนะครับของประเทศเรา
สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้เจอกันอีกแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับผม จะไม่ได้พาทุกคนไปเข้าป่า ตามหานกตามหากระรอกหรือว่าเข้าป่าไปตามหาของกินหาอะไรนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับทางผู้บังคับบัญชาก็ให้ผมนะครับไปบรรยายนะครับ ให้กับน้องๆทหารนะครับที่จะปลด นะครับใน สิ้นเดือนนี้นะครับ หัวข้อที่ผมจะบรรยายวันนี้ก็คือ การเป็นพลเมืองที่ดี นะครับทำอย่างไรซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมไม่เคยบรรยายเกี่ยวกับความรู้ทางด้านวิชาการ ครับด้านนอกนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะให้ทำการสอนให้กับน้องๆนะครับพลทหารหรือว่า ข้าราชการในส่วนของที่เป็น แบบของทหารนะครับในตำราวิชาการทหารส่วนใหญ่จะเป็นวิชาการทหารหมดเลยนะครับแต่คลิปนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับที่ผมได้ไปบรรยายเรื่อง เกี่ยวกับพลเมืองดีนะครับบรรยายให้กับน้องๆทหารที่จะขอให้เขาปลดไปนะครับเป็น พลเมืองที่ดีนะครับเป็นทรัพยากรที่ดีให้กับประเทศชาตินะครับซึ่งผมว่ามันเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะเรื่องความดี ทำตัวดีเป็นยังไงเป็นเรื่องของแบบนานาจิตตังครับแต่ผม ก็จะทำให้มันเต็มที่ให้ได้ที่สุด นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนะครับก่อนที่ผมจะสอนพรุ่งนี้นะครับผมจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะมา หาข้อมูลเพิ่มเติมจากสิ่งที่ผมรู้ปกติผมก็ได้เรียนมาแล้วนะครับในระดับหนึ่ง แต่ว่าเพื่อให้เกิดความชัวร์หรือให้เกิดความ เพิ่มความมั่นใจเพิ่มความรู้ตัวเองมากมากขึ้นนะครับผมก็จะมาหาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมง่ายๆก็มาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ Google เนี่ยถือเป็น สิ่งที่ที่ผมหาค้นหาความรู้มากนะครับ อันนี้ผมก็จะมาดูอันนี้จะเป็นของ เอ ไอ พิจารณามาให้ ข้อข้อท่านะครับพลเมืองที่ดีคือบุคคลที่เคารพกฎหมายสิทธิเสรีภาพของอื่นปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย จิตวิญญาณ มีจิตสาธารณะ มีไม่เห็นแก่ตัวอันนี้พวกนี้ก็โอเคนะครับ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ นี่ก็ตรงตรงตามที่ผมคิดนะครับ พลเมืองดีตามโฆษณาอันนี้ก็น่าจะผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่า น้องๆทหารส่วนใหญ่ของผมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นน้องๆอิสลามนะครับพวกนี้พ้นไปก่อน จะมูลจากเว็บไซต์นี้อะไร พลเมืองที่ดีคือตระหนักถึงประเพณี อันนี้ก็โอเคนะครับ นะครับแล้วผมก็จะมาหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับอ่าค่อยๆอ่าน อ่านอ่านเพิ่มเติมไปนะครับ เมื่อนะครับหาข้อมูลได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ทำสไลด์นะครับทำสไลด์เป็นโครงเรื่องไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมมีเวลาบรรยายประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนี้ถือว่า ไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากนะครับความรู้ที่ผมเตรียมมามัน ผมต้องตัดออกนะครับอะไรที่ตัดออกผมก็จะตัดออกนะครับเอาแค่แบบเน้นๆไปเลยนะครับชั่วโมงเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปทำ PowerPoint กันครับ ทำ PowerPoint ของผมนะครับผมก็จะเอารูปนะครับที่ได้มาจากเว็บนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำสไลด์แบบที่ มีข้อความแค่หัวข้อนะครับมีข้อความแค่หัวข้ออย่างเดียว ที่เหลือผมก็จะรูปใส่รูปใส่แล้วก็ผมจะจดนะครับจด ข้อ ไอ้ภาพรูปนี้นะครับมีความหมายว่าอะไรผมก็จะจดแล้วก็มานั่งท่องนะครับนั่งท่องหรือนั่งทำความเข้าใจก่อนที่ไปสอนนะครับ พอถึงเวลาที่ไปสอนผมก็จะพูดไปเลยถ้าเจอรูปนี้ผมก็จะพูดแบบนี้พูดไปพูดไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ผมจะมีเวลาเรามีน้อยมากนะครับ นะครับ ส่วนสไลด์เนี่ยผมให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีรูปที่ผม เอามาจากอินเทอร์เน็ตเยอะนะครับกฎของ YouTube อาจจะไม่ให้ผมผ่านในเรื่องนี้นะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะนะนะครับในการทำ เสร็จแล้วนะครับกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงเสร็จ ตอนนี้ก็ สามทุ่ม เข้าไปแล้ว ต่อไปนะครับเมื่อทำ ข้อมูลเสร็จครับทำ PowerPoint เสร็จแล้วต่อไปผมก็จะทำก็คือ การวางแผนการสอนในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ ผมสามารถนะครับดำเนิน การสอนไปได้โดยต่อเนื่องนะครับซึ่ง การสอนวิชาครู วิชานี้นะครับผมเรียนตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนพันจ่านะครับเรียนเรื่องการวางแผนการสอนนะครับผมก็จะมาปรับใช้ในกรณีนี้นะครับ ส่วนแผนการเรียนการสอนนะครับผมผมใช้บ่อยอยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการสอนในวิชาการทหารเนาะ วิชาการทางด้านแบบ พลเรือนด้านนอกนี่ยังไม่เคยไม่เคยได้สอนเท่าไหร่นะครับ เป็นแผนการสอนของวิชาการต่างๆที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าการใช้แผนการสอนนี่เป็นมีประโยชน์ทำให้เรานะครับสามารถ สอนได้โดย นะครับไม่ โดยบริหารนะครับบริหารเวลาที่มีให้เกิดประโยชน์ให้ให้ได้ที่สุดแล้วก็ สมกับ เขาเรียกว่าอะไรครับสมกับความมุ่งหมายของผู้บังคับบัญชา อันนี้ก็จะเป็นแผนการสอนที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับแต่ผมจะดัด ดัดแปลงอันนี้เล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันเข้ากับวิชาการที่ผมจะสอนในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ ชุด สุดท้ายก็ตามด้วยนะครับ คติประจำใจ ผมจะทำแผนการสอนให้มันเสร็จนะครับผมคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สักชั่วโมงหนึ่งไม่เกินห้าทุ่มนะครับผมก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีแบบแบบเก่าอยู่แล้วนะครับผมก็แค่มาปรับปรับปรับให้เข้ากับในวันพรุ่งนี้ นะครับ แท้ เสร็จแล้วนะครับ ในการทำแผนการสอนของผมนะครับก็บอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเวลานะครับ สี่ทุ่ม ครับสี่ทุ่มครึ่งแล้ว นะครับก็ ถือว่าเสร็จแล้วกันนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วครับ ก็เหลือแค่นิดหน่อยครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จก่อนที่ไป เตรียมการแผนการสอนนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมจะไปสอนดูยังไงก็ ฝากดูหน่อยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับไม่ต้องขออะไรมากขอดูคลิปนี้ให้มันจบนะครับ แล้วจะเป็นยังไงนะครับเราตามไปดูเลยครับผม
ช่วงแรกๆนะครับผมก็จะสร้างความเป็นกันเองให้กับ
ขอตอนนี้ขอไปนอนก่อน
ร้อยปกหนึ่ง
น้องๆพลทหารก่อนในการสอบถามว่ามาจากที่ไหนบ้างมาจากหน่วยไหนบ้างนะครับ
อ๋อ หอไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยที่อยู่ในค่ายมหาเจษฎาราชเจ้าแห่งนี้นะ
อ๋อมีไหมเนี่ยร้อยปกมีไหม
สอบถามว่า มีการวางแผนการปลดไปหรือยังนะครับปลดประจำการไปแล้วจะทำอาชีพอะไร
ก่อนอื่นก็ มีวางแผนว่าจะทำอะไรหรือยัง
ก็แนะนำอาชีพต่างๆนะครับเพื่อสร้างความเป็นกันเอง
มีแล้วใช่ไหม
นะครับ
มีใคร
ให้กับ
บอกใครให้ทำอย่างเช่น
น้องๆทหารนะครับสร้างบรรยากาศในการบรรยายนะครับ
มีไหม ผมไม่มีนะ
ต่อจากนั้นนะครับก็จะทำการแนะนำหัวข้อต่างๆนะครับที่จะ
เอามีใคร จะเป็น ของเรานะครับ หน้าที่พลเมืองที่ดี
บรรยายในวันนี้นะครับบอกเลยว่าผมไม่ใช่มืออาชีพในการบรรยายนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
นะครับ ทำไมต้องเรียน ทำไมต้องเรียนรู้ไหม เพราะว่าเรา คือ บุคคลสำคัญนะครับของประเทศเราที่จะพัฒนา
ก็เป็นการแนะนำนะครับความมุ่งหมายในการเรียนครั้งนี้นะครับผมก็จะเน้นในเรื่อง
ประเทศ ของเราที่ให้เดินหน้าต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม
อ่าเหตุผลที่เราจะต้องเรียนหน้าที่ของพลเมืองที่ดี
เอาง่ายๆ พวกเราทำงานนะครับทำงานอาจจะเป็นเอาเอาเบสิกง่ายๆเลย
ครับก็จะบอกน้องๆไปนะครับ เพื่อสร้าง
นะครับไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยเป็น
ความอยากรู้ สร้างความสนใจให้กับผู้รับฟังบรรยายนะครับ
แรงงานนะครับ ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาทหรือสามร้อยห้าสิบบาท เราทำงาน หนึ่งวัน เก็บเสร็จได้เงินมานะครับเราเอาเงินนี้เก็บไว้เฉยๆไหม ไม่ใช่ไหม เราก็ทำอะไร ไปซื้อข้าว ซื้อข้าวกินก่อนนะครับไปซื้อข้าวไปซื้ออาหาร นะครับข้าวก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบอะไรมาว่าจะเป็นน้ำปลาผงชูรสต่างๆเขาซื้อมาเสร็จปุ๊บบริษัทเขาก็ เหมือนกับว่าเราได้จ่ายภาษีให้กับประเทศชาตินะครับ รัฐบาลก็จะเอาภาษีนั้นมาให้บริหารให้พวกเรามาเป็น สวัสดิการต่างๆหรือเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือว่า
หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการแนะนำตัวเองนะครับให้กับ
เงินคนแก่หกร้อยยองอยู่
น้องๆนะครับผู้รับฟังบรรยายทุกคนนะบางคนอาจจะรู้จักผมไปแล้วนะครับที่ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับ
นะครับ พออยู่ได้กำหนดสักประมาณห้าปีนะครับก็ย้ายไป เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
แต่บางคนก็ไม่รู้จักนะครับเพื่อสร้าง
นะครับที่กรมทหารพราน นะครับภาคใต้
ความเป็นกันเองให้กับ
ไปอยู่ประมาณ
นะครับผู้รับฟังบรรยายนะครับ
ปีครึ่ง
ว่าเรา
จากนั้นก็ย้าย
มาจากไหนนะครับ
นะครับมาเป็นผู้บังคับหมู่
ทำไมได้ถึงมาสอนในวันนี้นะครับ
ปืนเล็กนะครับอยู่ที่กองพันทหารราบที่เจ็ด นะครับอยู่ที่ค่ายมหาสุรสิงหนาถ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับไปอยู่นู้นก็ไปอยู่ประมาณห้าปี นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกเจ็ดก็ได้ย้ายนะครับมาเป็นผู้บังคับหมวดอยู่ที่
ต่อไปนะครับก็เริ่มเข้าสู่เนื้อหานะครับ
นะพรานสามนะครับ
ผมก็จะ
กรมทำไมถึงต้องเคารพ
ฉายสไลด์นะครับ ไปแต่ละหัวข้อหัวข้อนะครับ
ถ้าไม่เคารพกฎหมายเราก็จะไปสร้างความ
วันนี้อาจจะไม่ได้ใช้โปรเจคเตอร์นะครับใช้ทีวีไปก่อนนะครับ
เดือดร้อนให้คนอื่นรวมถึง ตัวเราเอง
ส่วนใหญ่ในข้อความก็จะเป็นภาพนะ
นะครับลำบากต้อง
ผมก็จะบรรยายไป
ตำรวจมาจับเราอีกใช่ไหม
ตั้งแต่การเคารพกฎหมายนะครับ
ตำรวจจับเราเขาไม่ได้วิ่งมาตัวเปล่า
การเป็นคนดี
เขาขับอะไรมาขับรถ
นะครับการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
ขับรถมา
ผมจะไล่ไปแต่ละหัวข้อนะครับ
เราก็ต้องเติมน้ำมันอีกเอาลำบาก เสียเงินค่าน้ำมันอีกแทนที่จะเอาเงินส่วนนี้ไป ให้กับคนอื่นนะครับไป รักษาพยาบาลไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับต้องมาจับนะครับผู้ร้าย ต้องมาจับผู้ร้ายสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนเคารพกฎหมายนะครับทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเอง นะครับรูปแรก อันนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่าทำความผิดกฎหมายแล้วกันนะครับถ้าเราทำผิดกฎหมายปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือโดนตำรวจจับ นะครับพอตำรวจจับปุ๊บ เราผิดเราก็ไปเข้าคุก อัสคาบัน นะครับพอเข้าคุกก็รัฐบาลก็ต้องมาเสียเงินจ่ายค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารให้พวกเรากินอีกซึ่ง เงินส่วนนี้มันเป็นเงินมหาศาล นะครับแทนที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นก็ต้องมาเสียให้กับคนที่ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วบทไป นะครับพวกเราก็อย่านะครับแต่ว่าอย่าไปทำผิดกฎหมายเป็นอันขาด นะครับไม่ว่ากรณีทั้งสิ้นลักเล็กขโมยน้อยนี่ไม่ต้องแล้วนะครับเลิกไปเลย เลิกได้เลิกเลยนะครับลำบากหมอมาดูแลเราอีก นะครับลำบากหมอมาดูแลนะครับแต่ที่หมอเขาจะไปดูแลคนอื่นที่มีเคสหนักๆเนี่ยก็ต้องเสียเวลาเสียงบประมาณมาดูแลพวกเราอีกเพราะฉะนั้นแล้วเราดูแลตัวเองดีกว่า ต่อให้ ว่าจะบอกว่าเออไม่เกี่ยวอยากดูแลผมดูแลก็ดูแลไปอันนี้ก็ไม่ได้นะครับพ่อแม่ของเรานะครับหรือว่าครอบครัว แฟนของเรานี่ก็จะมา
ระหว่างที่ทำการสอนนะครับ
ดูแล
บอกเลยว่าน้องๆทุกคนนะครับ
ต่อมา
มีความตั้งใจในการรับฟังเป็นอย่างดีนะครับ
ถ้าทางด้าน บน
แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับ
คิดก่อนโพสต์ตรวจแชร์
ต่อด้วยในปิดท้ายนะครับผมก็
อันนี้ก็เป็น สาธ ระการในโซเชียล
อวยพรนะครับ
นะครับในโซเชียลของเราเนี่ย
ให้กับ น้องๆพลทหารที่จะปลดไปนะครับ
หลายๆครั้งก็มี
ให้เป็นคนดีของสังคมในต่อไปนะ
การแชร์ที่
และนี่ก็เป็นเทคนิคในการเตรียมตัวในการบรรยาย
ไม่ใช่ความจริง สุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอให้ทุกคนนะครับ
ของผมนะครับ
ตัวพัฒนาไป
ใครมีเทคนิคอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ก็ ให้
สุดท้าย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ